สวัสดีครับ วันศุกร์ ยี่สิบห้า มีนาคมครับ ยืนอยู่ที่หน้างาน โฮจิมินห์ซิตี้บุ๊คแฟร์ครับ ครั้งที่เก้า ผมเดินตามอาจารย์จินตนามาติดๆเลยฮะ นักเขียน bestseller จริยธรรมธุรกิจ
จริยธรรมทางธุรกิจ
จริยธรรมทางธุรกิจฮะ
พิมพ์เป็นครั้งที่สิบหกแล้วค่ะ
ใครอย่าคิดมาเขียนสู้นะครับ
เออเพราะเป็นวิชาบังคับค่ะ
ไม่มีทางจะมี โอ้โห นี่ดูความอ่อนน้อมถ่อมตน
นี่คนบางคนเนี่ยทำเป็นเอ่อเด็กเฮล
นี่จากภู ภูเก็ตนี้
เด็กเฮล
อาจารย์จากภูเก็ตนี้เราจำได้แล้วนะ
จำได้ แดดดีจังเลยเนาะ
นี่ครับบรรยากาศเบื้องหลังเก็บเลย เก็บอ้าว โอ้โห หนังสือ
หนังสือค่ะ ได้รางวัลค่ะ
หนังสือได้รางวัลนี่ครับ
คืออาจารย์ที่ที่ได้รางวัลมาเนี่ย
อ้าวโอ้โห นี่ฮะนี่
อาจารย์ อ่า การบัญชีขั้นกลางอาจารย์บุญเสริม พฤติกรรมท่องเที่ยวอาจารย์ อาจารย์เลิศพรอาจารย์เลิศพรค่ะ อันนี้ไม่รู้ของใคร
อ่ะเบื้องหลังฟิสิกส์ฟิสิกส์
แป๊บนึง ฟิสิกส์
โอ้โห ดูดิฮะ
ระบบบัญชี อาจารย์จงจิตไหนอะ อาจารย์คะ ระบบบัญชีค่ะ
ระบบบัญชีอ้าว
ถ่ายรวมก่อนกล้องอยู่นู่นกล้องอยู่นี่เอาป้ายอยู่ไหน
เอาป้ายป้ายเอาการวิจัยการวิจัย ของอาจารย์อะไรฮะ
กลางก่อนเป็นเป็นอ่า
โอ้โห การเขียนภาพลายเส้น อาจารย์วัชรีฮะ เทคนิคงานไม้ครับ เทคนิคงานไม้อ้าวอาจารย์พนศโอ้โห สุดยอด อย่าดูถูกงานไม้นะครับ มาถึงนี่เลย โอ้ครั้งที่สิบเก้าครับ
ขายดีมาก
ครั้งที่สิบเก้า
โอ้โห แล้วพวกบ้านถวายผมล่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครั้งละสองพันนะสามพันสี่พันก็ยังเคยนะ
โอ้โห เยี่ยมเลยฮะ อุตสาหกรรมท่องเที่ยว มีหน้าภูเก็ตได้อุตสาหกรรมท่องเที่ยว เยี่ยมเลย
อาจารย์เชิญเชิญ
เรียนภาษาอังกฤษจากหนังสือพิมพ์ครับ โอ้โห เยี่ยมเลย อาจารย์ไม่โชว์ปกหนังสือครับ ปกหนังสืออาจารย์นี้
ชูขึ้นชูขึ้น
นับนะครับนับ